สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการหมอปกรณ์ออนทัวร์
On Tour
รายการทัวร์พร้อมคุณหมอนะครับ ทั้งในและนอกรั้วโรงพยาบาลรามาธิบด
แต่ละเทีปนี้นะคะคุณผู้ชมเราเปิดมาต้อนรับหน้าร้อนนะคะอันร้อนระอุของเราด้วยความสดใสของการแต่งกายพิธีกรชายของดิฉัน
ครับผม อืม โอ้โหแน่นอน
ชอบจริงๆเลย
อันนี้แบบว่าไทยๆเลย
หมอ
ไทยๆเลย
โอ้โหหน้าร้อนไงคุณหมอมันเป็นช่วงที่ดอกไม้บานไปบ้านไหนเรือนไหนเนี่ยนะคะดอกไม้บานสีสันสดใสงดงามนะคะแล้วก็เป็นเดือนที่มีเรียกว่าเทศกาลสำคัญเยอะแยะไปหมดเลย
อ่า โอ้โห ครับผม ใช่ ก็เดือนเมษายนนี้นะครับ มีทั้งเรื่องของเทศกาลครอบครัว
ถูกค่ะ
สงกรานต์งานบุญต่างๆ
อือฮึ
โอ้โห เพียบ
ใช่เราก็เลยพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะมาสู่เมืองประวัติศาสตร์นะคะรากเหง้าวัฒนธรรมของไทยเราเลยนะคะจังหวัด
นะ ครับผม อ่า ครับผม จังหวัด
พระนครศรีอยุธยา
เย้อนุว่านนทบุรี ไม่ใช่นะฮะ
เนี่ยอยุธยาค่ะคุณผู้ชม
อยุธยา
ค่ะ
อยุธยานี่นะครับ มีเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะ
ค่ะ
มีของให้เราแบบได้เที่ยวมากมายเลยประวัติศาสตร์วัดวาอารามมากมายก่ายกองบางคนบอกว่า
ใช่ รวมไปถึง
ไปเที่ยวเก้าวัดไม่รู้จะไปที่ไหนดี มาอยุธยานี่ถนนเดียวก็เก้าวัดแล้ว
โอ้
นะ
ติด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 กันเลยจริงๆนะคะแล้วเป็นจังหวัดเดียวนะคะที่ว่า
ติดกันเลย ครับผม
เที่ยวได้ เรียกว่ามาได้บ่อยที่สุดเท่าที่คุณผู้ชมอยากมาหนึ่งโอเคใกล้นะคะถ้าเหมือนว่าเป็นคนกรุงเทพก็จะอยู่
ถูกต้อง นะฮะ ใช่
ใกล้แต่ถ้ามาจากที่อื่นเนี่ยคือมันมีเรื่องราวให้เราได้ศึกษานะคะมีประวัติศาสตร์ให้เราได้ซาบซึ้งนะคะมีวัฒนธรรมที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย
ใช่แล้ว อ๋อ ใช่แล้ว
มากมายจริงๆ
เพราะเมื่อกี้นั่งคุยกับคุณใหม่มาจริงๆคุณใหม่เนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเป็นการสร้างภาพ คุณใหม่บอกว่ามากินกุ้งแม่น้ำ มากินโรตีสายไหม
<laughs> คุณหมอ
คือ คือของกินที่เนี่ยก็ดังมาก
ก็จริงไง
จริงไง แล้วก็เราหมายตัวนี้ต้องไปเจาะลึกกันเลย
คนทำกับข้าวอยุธยาคิดดูเหอะแม่ครัวแต่ละคนฝีมือเด็ดๆทั้งนั้นน่ะฝีมือประวัติศาสตร์ชาติไทยอ่ะคุณหมอ
โอ้โห นะ คืออยู่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยว่างั้น <laughs>
เอาเริ่มกันมานะคะที่แรกของเราในวันนี้นะคะเราจะไปไหว้พระแล้วก็ทำความรู้จักกับวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะซึ่งเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาใครไปใครมาต้องแวะที่นี่แหละ
ครับผม ใช่ โอ้โห ครับผม ใช่แล้วมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไรข้างในมีอะไรสวยงามให้เราไปไหว้บ้างนะครับ
ค่ะ
วันนี้ติดตามในตัวอย่างรายการกันเลยครับ ไป
ไปเข้าไปที่วัดระวังรถ
ไป อุ้ย
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง คุณผู้ชมครับได้ยินเพลงนี้แล้วคงเดากันออกว่าสัปดาห์นี้หมอปกรณ์ออนทัวร์เราคงต้องอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างแน่นอนครับ เริ่มต้นด้วยการเดินเข้าสู่วัดใหญ่ชัยมงคลวัดเก่าโบราณที่มีอายุกว่าหกร้อยปี และของดีเมืองอยุธยาคงหนีไม่พ้นโรตีสายไหมครับ และไปช่วยให้กำลังใจคุณหมอกับพี่ใหม่กับภารกิจโรตีสายไหมด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยการทานอาหารอร่อยกับร้านขึ้นชื่อในอยุธยาร้านอาหารไซทองริเวอร์ครับ กรุงศรีอยุธยาก่อกำเนิดขึ้นเป็นราชธานีในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม พระเจ้าอู่ทองได้สร้างเมืองขึ้นที่ตำบลหนองสโหนซึ่งบริเวณนี้เคยมีผู้อาศัยมาก่อนแล้ว และวัดสำคัญอย่างวัดมเหยงวัดอโยธยาและวัดใหญ่ชัยมงคล ล้วนเป็นวัดเก่าที่มีมาก่อนการสร้างกรุงศรีอยุธยาทั้งสิ้น โดยเฉพาะที่วัดพนัญเชิงวัดที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตพระพุทธรูปปูนปั้นขนาดใหญ่แบบอู่ทอง พงศาวดารเก่าระบุว่าสร้างขึ้นก่อนการสร้างพระนครศรีอยุธยาถึง ยี่สิบหก ปี วัดเหล่านี้ตั้งอยู่ตามแนวฝั่งตะวันออกของแม่น้ำป่าสักนอกเกาะเมืองอยุธยาที่มีการขุดพบคูเมืองเก่าด้วย ทำให้เชื่อกันว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นเมืองเก่าที่มีชื่ออยู่ในศิลาจารึกกรุงสุโขทัยว่าอโยธยาศรีรามเทพนครครับ วัดใหญ่ชัยมงคลชื่อเดิมวัดป่าแก้วหรือวัดเจ้าไทยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะพระนครปัจจุบันเป็นพื้นที่ตำบลคลองสวนภูอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจุดเด่นของวัดได้แก่เจดีย์องค์ใหญ่ที่เชื่อกันว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ภายในได้มีการค้นพบชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่ภายในอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชัยมงคลพระประธานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัด นอกจากนี้แล้วภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ก่อสร้างเสร็จแล้วในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อีกด้วย
เข้าแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ต้องมีนี่คุณหมอต้องเสียตังค์หรือเปล่า
เป็นไงล่ะนี่เลยโอ้ย อ้าว อ่ะ คุณใหม่เป็นคนไทยหรือเปล่า
ที่จำหน่ายตั๋ว Yes I'm Thai
อ๋อ I'm Thai too I'm ลาวนิดหน่อยนะ แต่จริงๆคนไทยไม่เสียตังค์
<laughs> อ๋อเหรอ
คนไทยมาเที่ยวบ้านเราเองไม่เสียตังค์แต่ว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติก็นิดนึงเป็นค่าบำรุงสถานที่เนาะ
ตายแล้วถูกมากค่ะเพิ่งหันไปเห็นยี่สิบบาท
โอ้โห ยี่สิบบาท
ต่างชาติคงนึกว่าแบบโอ้โหมาแบบอย่างกับเข้าฟรีอ่ะยิ่งกว่าเข้าฟรีอีกเพราะว่า
สบาย อืม คุณผู้ชม ควรจะพามาเนอะแบบ
พาใครฮะ
นักท่องเที่ยวไง
อ่ะถูก
อ่า มีแขกมีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็ควรจะนิดนึงมา
เป็นใหม่นะ ใหม่ก็จะพาลูกมาพาหลานมาชั่วโมงนี้เป็นลูกเป็นหลานแล้วค่ะคุณผู้ชม
อืม ใช่ โอ้โหใช่
คือให้เขาได้เข้ามาซาบซึ้งนะคะ
อ้อ
เกี่ยวกับรากเหง้า
อ้อ
ศิลปะอุ้ยแต่นี่เป็นเจดีย์ที่สวยมาก
อุ๊ยตาย ถูกต้องคุณใหม่
นี่เดินเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอ
อืม
เจดีย์นี้เลยนะคะ สวยมากอะคุณหมอ
ทราบประวัติศาสตร์ที่นี่ไหม
ก็พอทราบนะแต่ก่อนก็เอกประวัติศาสตร์เอ้ยไม่ใช่หมายว่าเก่งไม่ได้เอก
อ่า เหรอ แก อ่ะว่ายังไง
แต่ว่าลืมไป
ลืมไปคุณหมอบอกก็ได้
เออเจดีย์ที่วัดใหญ่ชัยมงคล เอ๊ยยังไงนะ
ใช่ จริงๆวัดนี้นะครับมีมาก่อนเจดีย์วัดนี้ก่อสร้างตั้งแต่สมัยนู่นเลยต้นกรุงศรีอยุธยาเลย
ค่ะ ใช
ก็คือตั้งแต่สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือ
่ หรือ
พระเจ้าอู่ทองนั่นเองนะโอ้โหเรียกว่าเป็นสมัยต้นของกรุงศรีอยุธยาแล้วก็
พระเจ้าอู่ทองค่ะ ใช่
หลังจากนั้นมาก็มีการสร้างสิ่งต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ
ที่นี่เนี่ยด้านหลังที่เห็นสวยงามใหญ่ด้านหลังนู้นเลยนะฮะก็เป็นเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล
ค่ะ
ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อ
คือเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ย
ครับผม
องค์นี้สร้างเป็นอนุสรณ์เลยนะคะ
โอ้
เมื่อในสมัยที่องค์พระนเรศวรของเรานะคะไปกู้เอกราชกลับมาจากพม่า
ครับผม โอ้โหเรียกว่าเป็น
นี่ก็เลยแบบสร้างแล้วสร้างให้ใหญ่ที่สุดด้วย
นะ
เป็นองค์เจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอยุธยาด้วยค่ะ
ถูกต้อง นะหลายคนบอกว่าอุ้ยอย่างนี้มาดูแล้วมีอะไรสวยงามพิเศษไหมพิเศษมากๆเลยเพราะที่เนี่ยมีเจดีย์เอนนะเจดีย์ที่เอนเนี่ยไม่ต้องไปหอเอนเมืองพิซซ่าที่อิตาลีนะฮะ
สุด
ที่นี่นิดนึงตามฐานะแต่ว่าทรงคงที่อยู่ได้
อ่าใช่ใช่ โหแจ๋วเลยค่ะ
โอ้โหคนที่มาที่นี่ก็ต้องขึ้นไปเยี่ยมชมเจดีย์นี้มีพระนอนให้ไปกราบนะฮะ
อืม ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีเรียกว่าเดินชมทัศนียภาพสวยงามแล้วยังมีเรียกว่าเป็น
ไปเรื่อยๆอ้าว
สมเด็จพระนเรศวร อ่า
อ๋อเหรอคะเหรอคะไปไป
จะเห็นเลย ด้านหลังจะมีอนุสาวรีย์ของท่านไปชมกันดีกว่า
คือเป็นวัดที่ใหญ่มากอะค่ะ
อุ้ยพระนอนอยู่ตรงนี้
เอาไปตรงไหนก่อนจะไปเจดีย์พระอาไปพระนอนก่อน
ทางนี้ก่อนเลยทางนี้ก่อนเลยทางนี้ก่อนเลย พระนอนก่อนเลยพระนอนก่อนเลย
คุณผู้ชม สับสนแล้วค่ะเอ๊ะทำไมคุณหมอชอบพระนอนเลยนะคะยังไง
คือมาตอนเช้าคุณผู้ชม
อืมเหนื่อย
เราก็รู้สึกว่าแบบปลาบปลื้มกับบรรยากาศ
อ่าอุ้ยสวย
พระนอนนี่สงบนะสงบด้านนี้
ใช่ค่ะ
โด่งดังไปทั่วโลก
วิหารพระพุทธไสยาสน์สร้างในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อเป็นที่ถวายสักการะและบูชาปฏิบัติพระกรรมฐาน ปัจจุบันวิหารหลงเหลือร่องรอยเพียงเสาสองต้น ด้านหลังพระพุทธไสยาสน์และกำแพงบางส่วน องค์พระพุทธไสยาสน์ที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันได้รับการปฏิสังขรณ์ใหม่ใกล้กับวิหารพระพุทธไสยาสน์
คุณใหม่มาถึงพระนอนทั้งทีก็จะต้องมีกิจกรรมพิเศษ
ค่ะ
วันนี้เราจะห่มผ้าพระนอนกัน
โอ้เหรอคะ
นะก็เป็นโอกาสที่ดีเลย
เอาเขาห่มอยู่แล้ว
เพราะห่มอยู่แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นความเชื่อของคนไทยที่ได้มาสักการะพระนอนแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับด้านนี้ก็มีศาลาที่บริการกิจกรรมพวกนี้ด้วยรวมทั้งธูปเทียนนะฮะ
อ๋อ เราไปซื้อ โอเค
ก็แวะทำบุญกันก่อนได้เดี๋ยวเราไปเริ่มทำบุญด้วยกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้เลยครับโอ้โหเราธูปเทียนด้วยมาคุณใหม่
ได้ค่ะ เอ๊ะหนูแอบสงสัยว่า
อืม
การที่ห่มพระนอนนี้มีความเชื่ออะไร
มีความหมายไหมฮะ
อ่ามีค่ะ เป็นสิริมงคลของครอบครัวเรา และผู้ที่ล่วงลับเรา
ค่ะ
อ๋อ
ก็ถวายให้ไป เขาก็เอามีผ้าไปใช้กัน
อ๋อ
อ๋อ
แต่ส่วนที่ผู้ที่อยู่ก็เป็นสิริมงคล
อ๋อ กับตัวเองด้วยโอ้ดีมากเลย
เราใช่กับตัวเอง ได้ทั้ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
เจ้าทั้งสอง
ข้าพเจ้าทั้งสอง
บอกชื่อนามสกุลด้วยอยากได้อะไรขอเลยนะคะที่ขอเองเลยนะคะ
ครับนายแพทย์ประกรณ์จิระคงมั่นครับ ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข และก็ผู้ที่ล่วงลับแล้วมีความอบอุ่นได้รับผลบุญทั้งหลายนี้ด้วยเถิด ครับผม ได้เลยครับโอ้โห
ขึ้นได้ด้วยคุณหมอต้อง
Amazing มากๆ
นะคะ
โอ้โหขึ้นมาห่มผ้าอ่ะเดินเดินเดินช้าๆนะครับโอ้ค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้ ครับ
ฝั่งนู้นก็มีเจ้าหน้าที่ช่วยเรา
มาด้วยกัน
คุณผู้ชมค่ะ
มาด้วยกันนะมาด้วยกัน
พระนอนองค์ใหญ่มากนะคะ
โอ้ครับ
ในอดีตการการห่มผ้าพระคนโบราณเชื่อกันว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตนเองและครอบครัวครับ
โอ้โหคุณใหม่รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีมากเลย
รู้สึกดีมากเราลงไปก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
โหเป็นครั้งแรกในชีวิตเช่นกันค่ะคุณหมอที่ได้ทำบุญอะไรขนาดนี้นะคะ
โอ้ รู้สึกว่าเริ่มต้นวัน
ต้องทำ
ดีๆ
ต้องทำการถวายดอกไม้ต่อ
ใช่ใช่เราทำบุญกันต่อ
โอเคคุณผู้ชมถ้ามีโอกาส มาทำมามาห่มผ้าพระนอนให้ได้นะคะ
ครับผมหมายเรียกว่าอบอุ่น
ดีเนาะเรารู้สึก ปิติขึ้นมาบอกไม่ถูก
อบอุ่นเลยคันนี้อืม
ค่ะ
ทำบุญกันต่อ
ไปปิดทองกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม ขอให้แขนแข็งแรง
ใช่ นี่ตรงใกล้ๆอกก็ขอให้หัวใจแข็งแรงไม่เป็นโรคหัวใจนี่อย่างนี้อายุมั่นขวัญยืน โอเค เยี่ยม ต่อไปต่อ
ติดไหมคะคุณยาย เขาบอกให้เอาเหรียญติดด้วยนะคะ
ใช่เขาบอกเหรียญติดที่พระบาทนะถ้าอยู่นี่ดีมากเลย
อยู่ยงคงกระพัน
เอาเหรียญบาทไปติดที่เท้า
แล้วถ้าติดแถวนี้คะ
ที่ที่ฝ่าพระบาทใช่
ถ้าติดอยู่
โชคดีเลย
เจ๋งมากนี่ลองไหมคะ
แม่พี่ใหม่เขาให้ติดตรงพระบาทพระครับไม่ใช่ตรงนี้
คุณหมอทราบไหมคะเนี่ย
โอ้โห
องค์พระที่อยู่ตรงเนี้ย
ครับผม
ไม่ใช่หล่อนะคะนี่เป็นหิน
เป็นหิน
หินที่สกัด
ชิ้นเออที่ส
กัดมาเป็นพระแต่ว่าเสียดายเสียนหายไปแล้ว
นะ
แต่ก็ยังมีเห็นทรงเห็นลักษณะของหินเนาะ
ใช่งานสมัยก่อนจะเป็นงานแกะสลักเยอะ
ใช่
แต่ข้าคุณใหม่ชอบแบบนี้นะบริเวณพระพุทธรูปองค์ที่เขาแกะสลักอยู่รอบๆเจดีย์เอียงหรือเจดีย์ชัยมงคลเนี่ยนะครับ แต่ละองค์นะครับจะมีลวดลายที่แกะสลักเนี่ยไม่เหมือนกันเลยสักองค์เดียว
สุดยอด
แล้วเยอะมาก
เนี่ยนะคุณหมอมันเป็นความสุขนะบางครั้งที่รู้สึกว่าเราได้มาเหยียบเราได้มาจับนี่มันคืออิฐหินที่
สมัยโบราณ
ใหม่อ่ะถูกต้องค่ะนี่มันคือโบราณเนี่ยตั้งกี่ร้อยกี่ปีกี่ร้อย อยุธยา
หลายร้อยปีหลายร้อยปีหกร้อยถึงแปดร้อยปี
หลาย ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราสองคนเป็นคนแก่นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบ
เราชื่นชม
คนไทยคนไทยเราทุกคนต้องมาชื่นชมศิลปะวัฒนธรรมไทย
หินก้อนใหญ่ขนาดนี้หนาขนาดนี้มันถึงได้อยู่ยงมาจนชีวิตลูกหลานเราเราไม่ได้อยู่ในสมัยที่เขาก่อสร้างแต่เราก็ยังได้อยู่ให้เราได้เห็นเนี่ยเห็นไหมคะคุณหมอ
ปลื้มเลย
นี่มันแบบเก็บเอาไว้อะสมัยนั้นทำหินได้สวยขนาดนี้เลยเหรอก้อนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ศิลาแลงศิลาแลงนี่เป็นศิลาแลง
แต่ต้องบอกว่ามีปูนใช้แล้วนะเห็นไหมคะใช่เชื่อมเหมือนด้วยปูน
การนำเหรียญมาติดที่พระพุทธบาทนั้นหลายคนเชื่อกันว่าถ้าเอาเหรียญไปติดแล้วไม่หล่นร่วงลงมาแสดงว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนาดีครับ
แต่จำได้ไหมคุณใหม่ที่เราไปทำเทปเรื่องเกี่ยวกับสมาธิอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือการมาทำอะไรอย่างนี้มันก็เป็นการฝึกสมาธิดีอย่างหนึ่งนะ
จงติด
คุณผู้ชมการมีสมาธิที่ดีเนี่ยทำให้มือนิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้สติปัญญาในการเรียนรู้ต่างๆดีขึ้นนะฮะ
ดิฉันเอาขึ้นให้แล้วนะคะที่ร่วงลงมาเมื่อกี้
โอ้เยี่ยมเลยติดหมดแล้วเหรอ
ติดหมดแล้วค่ะเอาทองปะให้เขาด้วยคุณหมอ
โอ้โหมีอีกเพียบเลยมา
เพียบเลยอ่ะช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน สมาธินี่ช่วยให้
อ้าว
อุ้ยปราศจากโรคด้วยนะใครทำสมาธิเขาบอกว่าโรคอัลไซเมอร์จะไม่มาเยือน
แล้วถ้าเป็นแล้วล่ะฮะ
แม่พี่ใหม่กำลังถามให้ตัวเองอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่แย่ลงอย่างรวดเร็ว
เอาล่วงกันใหญ่
ฟังจากเสียงของเหรียญที่หล่นพื้นแล้วเชื่อว่าสองพิธีกรผมคงมีบุญแต่กำบัง
กิจกรรมที่ขาดไม่ได้เลยในช่วงเทศกาลแบบนี้ส่งน้ำพระ
ได้
จะได้มีชีวิตที่สงบร่มเย็นคุณผู้ชมปะ
โอ้เย
นี่เลยนี่เลย โอ้
นี่คุณผู้ชม สวยตั้งแต่ประตูค่ะคุณหมอ ไม้เหรอฮะ
ไม้ครับเป็นไม้เป็นไม้
ไม้
พระอุโบสถเดิมสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทองใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติกรรมฐานรวมทั้งประกอบพิธีกรรมต่างๆพระอุโบสถหลังนี้เคยถูกใช้เป็นสถานนัดพบของเหล่าขุนนางและภายในอุโบสถมีพระพุทธรูปสำคัญหลายองค์ส่วนที่เป็นองค์ประธานเป็นพระพุทธรูปซึ่งมีลักษณะเด่นจากที่อื่นคือปั้นด้วยหินทรายตลอดทั้งองค์ ส่วนที่เป็นจีวรถูกลงรักปิดทองประดับแก้ว ส่วนที่ไม่ใช่จีวรนั้นว่างเว้น เห็นเป็นเนื้อทรายที่สวยงาม สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทองลักษณะเป็นปางมารวิชัยหรือปางสะดุ้งมาร
นี่นะผู้ชายใช้นิ้วก้อย นิ้วก้อยหนึ่งสอง
วางใหม่
วางใหม่
ครั้งที่สองค่ะเรื่องเดิมอธิษฐานซ้ำเลยเรื่องเดิม ไทยนี้ถ้าประสบความสำเร็จขอให้ยกไม่ขึ้น ก็ขึ้นนะ
มันหนักกว่าเดิม
มันหนักกว่าเดิมถูกค่ะ
หนักกว่าเดิม
แต่มันแบบรวบรวม
พลัง
สุดอะ
โอ้โห
ก็คงไม่ใช่
อ่ะถือว่าไม่ขึ้นถือว่าไม่ขึ้นรอบสองถือว่าสำเร็จ
ไม่ขึ้นสิไม่เป็นไรมันต้องมันสำเร็จก็ได้ไม่สำเร็จก็ได้อธิษฐานถาม
เอาคุณผู้ชมลองมาทำกิจกรรมนี้ดูนะครับ ผู้ชายนิ้วก้อยผู้หญิงนิ้วนาง
เจดีย์ชัยมงคล อนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงรบชนะมังกยอชวา พระมหาอุปราชของหงสาวดี ที่ตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรี สมเด็จพระนเรศวรจึงโปรดให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และความมีน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีต่อเหล่าทหาร และพระราชทานนามว่าเจดีย์ชัยมงคล
สู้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 อ่า
สู้สู้ไปต่อ ตามมาเลยตามมาเลย คุณหมอ
นี่
ข้างบนเจดีย์มีอะไรอยากรู้จัง
อ๋อจริงๆตรงนี้เป็นช่องกลางของเจดีย์นะซึ่งแต่ก่อนจริงๆเป็นเจดีย์แบบนี้จะมีกรุสมบัติมีพระพุทธรูปมีอ่าเรียกว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุต่างๆเนี่ยฝังอยู่ด้านใต้สุดของเจดีย์ก็ช่องที่เราเดินผ่านเข้ามานี้เป็นช่องที่จริงๆโจรเคยเจาะเข้ามา
อ๋อคือจริงๆไม่แน่นเต็ม
แล้วก็เจาะทะลุลงไปข้างล่าง ปิดปิดฮะตรงนี้ปิดแล้วก็จริงๆตรงนี้เป็นจุดที่โจรเจาะลงไป ถึงตรงส่วนกลางของเจดีย์
ภายในองค์พระมหาเจดีย์จากการขุดค้นทางโบราณคดี พบว่ามีกรุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ตรงกลางใต้ห้องนี้ ดังนั้นพื้นที่ที่เหนือกรุในห้องของพระมหาเจดีย์แต่เดิม คงประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ด้วยเช่นกัน
มาถึงนี่แล้วคุณใหม่โอ้โหในอาณาเขตของวัดใหญ่ชัยมงคลนี่
สวยเชียว
มีอันนี้ด้วยคุณใหม่เห็นไหมอะไรเอ่ย
กุ๊กกุ๊กไก่สิคะ
ไก่
ไก่ชนน่ะท่าทาง
ใช่แล้วแข็งแรงมากๆเลยแล้วก็สีสันสวยมากเลยเนาะ
เราก็
ทายที่ว่าเรากำลังจะไปที่ไหน
<laughs> ไปที่ตำหนักอะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อตำหนักขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อายถูกต้องถูกต้อง
ไม่ใช่รู้ไม่ใช่รู้ป้ายอยู่งี้
<laughs> คืออยู่บริเวณด้านหลังของวัดใหญ่ชัยมงคลจะมี
<laughs> ค่ะ
พระตำหนัก
ค่ะ
องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะซึ่งตำนานว่าท่านเนี่ยโปรดกีฬาไก่ชนก็เลยมีคนเนี่ยเดี๋ยวคุณใหม่จะ
ไก่ชน
Amazing กว่านี้เข้าไปด้านในนี่ไก่ชน
เป็นฝูง
เป็นแหล่งรวมไก่ชนรูปปั้นไก่ชนมากที่สุดในประเทศไทยหมอว่า
จริงเหรอโอ้อยากเห็นเหมือนกันนะคะ
โอ้โห Amazing Amazing
ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงมีพระนามเดิมว่าพระองค์ดำ ราชสงครามของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่และสำคัญยิ่งของชาติไทย เพราะพระองค์ได้กู้อิสรภาพจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก และได้แผ่อำนาจราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาล นับตั้งแต่ประเทศพม่าตอนใต้ทั้งหมดครับคุณผู้ชม ที่เราเห็นไก่ชนหลากหลายขนาด หลากหลายสีสันรอบตำหนักพระนเรศวรอยู่ตอนนี้ ก็เพราะว่าไก่ชนเป็นกีฬาที่สมเด็จพระนเรศวรโปรดปรานเป็นพิเศษครับ ช่วงหน้าใครมาอยุธยาพลาดไม่ได้กับของดีขึ้นชื่อโรตีสายไหมนั่นเองครับ